สวัสดีค่ะ ชื่อวินิตค่ะ อยู่เมโทรทาวน์ห้วยวังนองมาได้ สาม ปีแล้วค่ะ ก็เพิ่งเริ่มทำธุรกิจทำธุรกิจชื่อบริษัทอุบลฮีโร่นะคะ ยังใหม่อยู่ที่นี่ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ค่ะที่ตัดสินใจซื้อโครงการหมู่บ้านเมโทรทาวน์สามก็เพราะว่าที่นี่ โดยโดยตัวบ้านแล้วเขาจะดีไซน์สวยค่ะชอบแล้วก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสแล้วก็ ใกล้สำคัญเลยค่ะใกล้สนามบินเพราะว่าเราเดินทางบ่อยแล้วก็โรงพยาบาลด้วยนะคะโรงพยาบาลนี่ก็ใกล้ดีค่ะไปสะดวกรถก็ไม่ติดด้วยค่ะ ค่ะปกติแล้วถ้าอยู่ที่บ้านก็จะมีเวลาก็จะทำความสะอาดบ้านแล้วก็ พาลูกปลูกต้นไม้ค่ะแล้วก็ บางทีก็ทำงานที่บ้านด้วยค่ะสามารถงานงานของอุบลฮีโร่เนี่ยสามารถทำที่บ้านได้ด้วยนะคะก็บางมีเวลาก็จะเล่นกับลูกๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะที่ชื่นชอบมากที่สุดคือเมโทรทาวน์นะคะก็จะได้เปรียบเรื่องถ้าถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจซื้อบ้านเริ่มต้นที่ราคาที่เราเข้าถึงได้เนี่ยถือว่าถือว่าเมโทรทาวน์นี่ตอบโจทย์ได้ดีค่ะแล้วก็เขาจะมีส่วนกลางด้วยนะคะแล้วก็มีสนามเด็กเล่นค่ะที่สำคัญเราสามารถพาเด็กๆลูกเราไปเดินเล่นได้ค่ะแล้วก็ส่วนเพื่อนบ้านด้วยค่ะเพื่อนบ้านน่ารักมากค่ะอยู่ที่นี่เพื่อนบ้านน่ารักทุกคนเลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านก็อยากจะให้ เมโทรทาวน์เนี่ยเป็นตัวเลือกแรกสำหรับทุกๆคนที่ตัดสินใจจะซื้อนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยเข้าถึงง่ายมากค่ะแล้วก็ น้องๆที่ดูแลโครงการเขาก็บริการดีมากค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องการยื่นกู้หรืออะไรนะคะเขาจะดูแลทุกอย่างเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ